อ่ะ ขอถ่ายก่อนได้ไหม
ว้าย
จับมือจับมือ จับมืออ่ะจับขาขึ้นมา ลุกขึ้นหนึ่งโปรด ไม่เป็นไรให้น้องเชอต่อไปตามมามิเลือกเลือกให้มามิลูกตาพี่โปรดไป เอาตัวนี้อ่ะโอเคมารอหมุนลูกพ่อสแกนก่อน เอาตัวนี้ชินจัง อ่ะพี่โปรดมาหมุนครับ รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งก่อนจะเสร็จแล้ว ขึ้น thank you หรือยังอ่ะหมุนจ้ะ มาแล้วจ้า ไหนโชว์ซิของมามีนะครับอ่าต่อไปของแชมป์กระโปรด ใครเอาอันไหนครับ อ่าเลือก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  ไหนเดินมิทีรันตอนนี้เรามี พิคาจูครับ แล้วก็มีอันนี้ ตัวอะไรบ้างพ่อไม่รู้จักเลยครับตัว
โรดี้เมโลดี้
มูโรมิเมโลดี้
ชิมอนโช
อ้าว มาโปรดจะเอาตัวนี้ไม่ใช่เหรอ อ้าวเอาเลยมาโปรดกดปุ่มนี้ครับ กดมือจิ้ม ทำเอง
ฝากจับ
อ่าต่อไปแล้วรอพ่อ
พ่อฝากจับ
จ้าพึ่งพ่อมือเต็มจ้า แล้วก็สแกน พี่โปรดขึ้น thank you หรือยัง รอขึ้น thank you อ่ะ thank you แล้วมาโปรดหมุนครับ ถือมือเต็มถือเอง ไม่ได้ไม่ได้ มาโปรดได้ตัวไหนลูก ตัวนี้โอเคต่อไปพี่แชมป์ครับ พี่แชมเปญเอาตัวไหน อันนี้น้องแชมเปญเอาตัวนี้อยากได้ตัวไหนลูก
สีชมพู
สีชมพูอ่ะ
สามตัวใหญ่
ทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะได้ตัวไหนต้องถือเองครับ แชมเปญเอากดแชมเปญกดนิ้วให้พ่อก่อน โอเคทีนี้พ่อก็จะสแกน สแกนขึ้นโอนตังก่อน อ้าวขึ้น thank you ยังลูก
ยัง
อ่ะ thank you แล้วหมุน ได้ตัวที่ชอบไหม อะไรได้ตัวไหนอะลูกสีม่วง ได้ตัวนี้
ได้ตัวที่ชอบ
มาโปรดมีมาโปรดคนเดียวได้ตัวที่ชอบ โอเคไหนโชว์ไหนน้องเชอ
มามีก็ชอบไอตัวนี้
ขออีกรอบน้องเชอคนไหนครับอันไหนของน้องเชออันนี้น้องเชอมามิ ว้านี่มามิโอเค ไปกินข้าว บ๊ายบาย
อยากกิน เค เอฟ ซี
กิน เค เอฟ ซี เหรอ จริงปะเนี่ย มาโปรดแล้วลูก ตอนนี้ไปไหนกันครับ กินก๋วยเตี๋ยว
จ้า
ไป เห็นไหม
มีปลาตัวใหม่
ตอนนี้เด็กๆกำลังมาดูปลาคาร์ฟ
พ่อมีปลาตัวใหม่ด้วย
ตัวไหนลูก
ขาวอ่ะมันมีสองตัวนะที่จริง
มาโปรด เอาของเล่นวางพื้นก่อนไหมทั้งคู่เลย เดี๋ยวมันจะตกลงไป อ่า ตอนนี้เด็กๆกำลังมาดูปลาคาร์ฟ อันนี้คือปลาคาร์ฟครับ เอาซูม อ่า มาดูปลาคาร์ฟในฟิวเจอร์พาร์ค อ้าว ไม่ดูแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ไปกันแล้วครับ <laughs> ทำตกรอบที่เท่าไหร่แล้ว
สี่
รอบที่สิบแล้วมั้ง อันนี้จะไปไหน
ขี้มูกไหล
ขี้มูกไหลทิชชู่ไปครับ
อยู่ไหน
เอาของมาถือให้
ไม่มี
อันนี้ถือให้
ปลาบอลอีกแล้ว
อันนี้มาโปรดจะไปไหนลูก
เอาอีกแล้วรอบที่เก้า
ปึ๊บ ระวังเข้าร้านเขานะลูก ใส่กระเป๋ากางเกงเลย ช่วยกัน อันนี้ไปไหน อันนี้แชมไปไหน
ไปดูสเก็ต
ไปดูเขาเล่นไอซ์สเก็ตใช่ไหม
ใช่
แล้วคือตัวเองก็จะมาเล่นบ้าง
เขาก็จะไม่ให้มา
พ่อมาด้วย
อย่าเล่นเลย
ฮะ
อย่าเล่นเลยใช่ไหม
แล้วมาโปรดพ่อจะจับมาโปรดยังไงอะ มาโปรดก็กลัวพ่ออีกอะ ใช่ไหมแล้วใครจะจับโปรดล่ะ
ถ้ามาปล่อยไม่ควรเล่นได้
ต้องใช่ ถ้ามาโปรดให้พ่อจับเล่นได้ หรือไม่ก็รอรอบหน้าแม่แนนมาด้วย
ได้
ได้ไหม เล่นจริงปะเนี่ย หรือรอบหน้า เล่นเลยหรือรอบหน้า
เล่นแบบเดียวได้ไหม
ไม่ได้เล่นก็ต้องไปดูกันว่าเขาเล่นกี่นาที ไปดูกันก่อน แต่ถ้ามาโปรดไม่กลัวพ่อ พ่อพ่อพ่อสอนเล่นได้เลย พ่อเล่นเป็นอยู่แล้ว
เล่นที่ว่าแชมเปญ
แต่ว่าที่จริงถ้าเล่นไม่เป็นเขาให้จับอะไรอ่ะ
ไอปลาวาฬ
ปลาโลมา ให้จับปลาโลมา ปะ อันนี้เป็นรอบเล่นนะครับ แชมเปญมาโปรดลูก ตอนนี้มันจะมีรอบที่เราเล่นได้อีกทีอ่ะ ดูก่อนนะ ตอนนี้กี่โมง ตอนนี้เวลาสิบสี่ แชมเปญเราเล่นรอบนี้ได้ลูก อันนี้ รอบบ่ายสาม เลิกห้าโมงเย็นไปกินข้าวก่อนได้ แล้วก็ใช้เวลาในการเล่น สองชั่วโมง ไหวไหม
ช่วยด้วย
ไหวไหมสองชั่วโมง ไหวไหม มาโปรดช่วยเพื่อนถือก่อนลูก อ่ะทีนี้พ่อพาไปดูว่ามาโปรดจับไอ้ไอ้ที่หัดเดินได้ไหมมา
ได้ครับ
ตามพ่อมา
เห็นไหม เห็นไหมคนนั้นเขาแจกหัวหัวแดงๆ
อ่ะนั่นแหละมาโปรดมายืนนี่ก็ได้ลูกยืนนี่
ให้อาบอกให้ใครก็ได้จับแต่ถ้าไม่ทันผู้ชายจับได้แบบ
ขึ้นไปยืนบนนี้ อ่ะขึ้นไปยืน อันนี้นะครับที่หัดจับ คุณนี้ขับรถเป็นไหมแต่วันนั้นคุณนี้ขี่จักรยานเก่งมาก
วันนี้ชอบขี่
ใช่ อันนี้กินอะไรอะลูกกินเกี๊ยว กินเกี๊ยวเสร็จแล้วเราจะไปไหนต่อครับ
นี่กระเก
เล่นสเก็ตเป็นครั้งที่เท่าไหร่ ครั้งที่หนึ่ง
ใช่ค่ะที่ซีโร่
มาโปรดเป็นครั้งที่เท่าไหร่จะไปเล่นสเก็ตเป็นครั้ง สอง หนึ่งแล้วเราจะเล่นกันเป็นไหมอ่ะ
เป็น
ทำยังไงกันดี
ก็อยากเคยมาเล่นที่นี่อ่ะ
การช่วยกันนะ
ก็อยากเคยมาเล่นที่นี่
ถ้าเกิดล้มก็ล้มด้วยกันโอเคไหม
ก็อยากเคยมาเล่นที่นี่
เคยมาเล่นตอนเด็กๆถ้าล้มก็ล้มด้วยกันนะถ้าล้มก็ดึงพ่อด้วยนะถ้ามาโปรดล้มพ่อจะช่วยดึงมาโปรดโอเคไหม
ไม่จริงพ่อแจ๊คกับพ่อแจ๊คตัวหนัก
เอาไหมก็สองคนช่วยกันดึงพ่อไว้พ่อ
ให้แม่แนน
แม่แนนไม่ได้เข้าแม่แนนเฝ้าข้างนอกแม่แนนเล่นไม่เป็น เดี๋ยวแม่แนนไปรอเจอที่หน้าไอซ์สเก็ตเลยตอนบ่ายสาม ถ้าเกิดจะเล่นให้เก่งต้องทำยังไงรู้ไหม กินให้เยอะ
เดี๋ยวละเคยเอาเบอร์แม่ไปให้แชมเปญแล้ว
จริงเหรอโคตรเก่งแฮะ อ่ะต่อไปเดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วเราไปไอซ์สเก็ตกัน เออกินกันเก่งจริงๆ
ห้าคำบท
ตอนนี้เรากำลังกินก๋วยเตี๋ยวเติมพลังก่อนไปเล่นไอซ์สเก็ตครั้งแรกเตรียมตัวล้มด้วยนะล้มแน่ๆ โอเคไหมเอ่อกินคนละสองถ้วยนะครับ อ่าคนละสองถ้วย แล้วก็มาโปรดก็สองถ้วยเหมือนกัน
หมดแล้ว
อันนี้ใช่ลูกคนไหนลูกพ่อ คนไหนคือลูกพ่อ คนไหน คนไหนออกมาจากท้องพ่อ
ไม่ใช่
<laughs>
ก็จะเป็น
น้องแชมเปญอันนี้น้องมาโปรดเอาไปกินก่อนไปเล่นไอซ์สเก็ตต่อ bye bye
หมดแล้ว
อ้าวมาโปรดใส่หมวกแล้วนะครับต่อไปรอแชมเปญจ้าแชมเปญหยิบหมวกใส่เลยลูก
เดี๋ยวไม่
อืมลองใส่สิ
ใส่ยังไงใส่แบบนี้
ใช่ใช่ใช่ ใส่รัดคางด้วย ตอนนี้รอรองเท้า เอาใส่เข้าไป
พ่อเจ็บผมใส่ไม่ได้
เอาที่รัดคางไว้ข้างหน้า
ใส่ได้ไหม
เดี๋ยวเอากิ๊บออกก่อน
ง้อมาโปรดเท่เลย
อ่า เดี๋ยวฝากคลิปไว้นะ ฝากไว้กับมาโปรดไหม
เอาไม่
อ่ะ เอาออกก่อน
อ่ารอรองเท้าอ่าจะไปถอดรองเท้าแล้วมาวัดลูกว่ากี่นิ้ว
อ๋อ
มาโปรดก็ต้องถอดรองเท้าแล้วก็วัดลูกกี่นิ้ว พี่จะได้หยิบรองเท้าให้
ตรงนี้เหรอ
ฮะรองเท้าวางไว้ก่อน ไม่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 เอาเท้าเปล่าสิ อ่านั่นแหละโปรดเบอร์อะไรลูก เบอร์สิบสามป่ะครับ
สามคนนะครับ
สามคนครับ
มีเก็บไว้ที่หน้าประตูเลยครับ
ครับผม
ด้านขวาครับ
อ้าวมาโปรดเท้าขวาก่อนลูก
เหยียบเหยียบบนไม้นะครับ ด้านขวาด้านขวา
เท้าขวา
อ่าครับ สิบสามมีคน
โอเคแชมเปญ
เออสิบสอง
สิบสามกับสิบสองของพ่อล่ะเอาใส่รองเท้าเลยครับ นี่อ่ะมีโปรดกับแชมป์สองคนดูมีใครเขาใส่กระโปรงมา ไม่มีใครใส่กระโปรงสักคน
โอเค
โอ้ยช่วยช่วยก่อน โอเค
ว้าวลื่นจัง
นี่จะไปกันยังไงดี
อย่าจับขอบขอบ
นั่ง อ๋อจับขอบแล้วใช่ไหมดีเก่งปะ
เข้าใจ
อ่าพี่โปรดจับขอบ
ไปได้แล้ว เปล่า
ไปจับขอบจับขอบตามเพื่อนไป ไม่จับแมวน้ำแล้วจับขอบ เก่งเก่งจับขอบ เก่งขึ้น ไปเร็วเดี๋ยวพี่ข้างหลังมาเดินไปเดินไป จับขอบไปเรื่อยๆ ไป เดินตามโปรดให้ทันนะลูก เล่นไอซ์สเก็ตครั้งแรกของแชมเปญกับมาโปรดจ้า ไปสิพี่ข้างหลังตามมาแล้วไป <laughs> นี่มาโปรดเก่ง จับจับ มาโปรดเราน้องเชิญมาเล่นกันไหมอ่ะ <laughs> ลุกขึ้น ล้มเองลุกเอง อ่านั่นแหละ ล้มง่ายมันลื่นไง ล้มบ่อยๆแล้วจะเก่ง ก็ยิ่งล้มยิ่งมากประสบการณ์ไง
ว่า ก็ พ่อใจก่อนนะพ่อพ่อ
เนี่ยไม่ปล่อยมือไม่ปล่อยมือโชว์ปล่อยมือ โชว์ปุ๊บล้มปั๊บ <laughs> โอ้โห ปล่อยมือได้นะจ๊ะ ปล่อยมือได้นะจ๊ะ
ไปได้แต่ล้ม
<laughs> ไม่ปล่อยมือด้วยจ้า ไปจับตรงนู้นสิ ไป เนี่ย ขอถ่ายก่อนได้ไหม
ว้าย
จับมือจับมือ จับมืออ่ะจับขาขึ้นมา <laughs> ลุกขึ้นหนึ่งโปด เมื่อกี้ระหว่างไปช่วยมาโปดออกไปกลางสนาม เข่าเขียวจ้า
ไม่ได้ฉีด
แดงเลยจ้าแล้วยังสู้ไหม ไปะ เพื่อนไปแล้วนู่น เพื่อนไปนู่นแล้วหันหลังไป สู้สู้ ตอนนี้นั่งแมวน้ำจ้าแชมเปญลากไปเลยลูก ไปเลย ฮะ
เส้นอะไร
อะไรนะลูก
นี่มันคือเส้น
เส้นฮอกกี้
ไม่รู้จัก
ที่เขาถือไม้บนไอซ์สเก็ตไงฮอกกี้ไง ไป เติมพลังก่อน ล้มกี่รอบ หกรอบมาโปรดล้มกี่รอบลูก
ไม่ใช่หกสิบ
ไม่ล้ม
สอง
สองรอบโอเค
สิบรอบ
อ่ะเติมพลัง เล่นเสร็จเติมพลัง รอบหน้ามาเล่นอีกไหม รอบหน้ามามีมาเล่นไหม โอเค อ่ะ bye bye ก่อน bye bye มาโปรด bye bye ก่อน รถไปแล้วลูก
ข้าว
คืออะไรลูกคนนี้อ๋อไปเติมน้ำได้ เอาให้น้องเชอด้วยคนละหนึ่งอัน ตอนนี้กำลังแวะช้อปปิ้งครับ ก่อนกลับบ้านหลังจากเล่นไอซ์สเก็ต
เจ็บ
ไหนแชมเปญเมื่อกี้ได้อะไรมาแล้วหนึ่งอัน อันไหนของน้องแชมป์หนึ่งอันของน้องเชอหนึ่งอันมันคือตัวอะไรบ้างสีม่วงคือ
เมโล คุโรมิ
สีชมพูคือ
เมโล
โอเคอ่ะเลือกมาต่อครับ สองอันนะลูกน้องแชมป์หนึ่งอันน้องเชอหนึ่งอัน
อันนี้ไม่มีราคา
ชอบอันละร้อยห้าสิบไหมล่ะถ้าชอบอันละร้อยห้าสิบก็ได้เพราะว่ามันก็สวยกว่า
มันไม่มี ฉันไม่มีเมโลดี้สัก
เอาหาก่อนหาก่อนมีไหม
ไม่
อ่าไม่มีนั่นไงลูกสีชมพูเมโลดี้อันนี้ไม่ใช่เหรอนั่นแหละ
เอาอันนี้ไหม
ได้สิมา เอาอีกหนึ่งอันให้น้องลูก อันนี้ก็เมโลดี้นะแชมเอาเหมือนกันสองอันเลยสิ
ไม่ เชออยากได้คุโรมิ นี่
เต็มไม้เต็มมือไปหมด เอาคิดที่คิดว่าน้องเชอชอบนะ รู้ใจน้องอยู่แล้วคิดว่าน้องชอบอะไรลูก อ๋อนะก็น่ารักอะไรนะชินามาโร่เหรอ
ไม่ใช่ซินนามอนโล
คืออะไรอ่ะ
ซินนามอนโล
โอเค bye bye เพื่อนก่อนขอบคุณป๊าป๊ายัง
ไม่มีมือขับ
นั่นแหละขอบคุณค่ะ ต่อไปไปไหน
ไอติม
กินไอติม bye bye ไปจ่ายเงินไปลูกปะ
โอเค
หาซีที่จ่ายเงินตรงไหนลูก ถามน้าเขาลูกถามพี่เขาจ่ายเงินตรงไหนครับโอเคไปจ่ายเงินลูก ไป จ่ายเงินจ่ายเงินจ่ายเงิน ทีนี้เราได้ถุงใส่อันนี้ละแช่มาขึ้นไป อันไหนของแช่มอันไหนของน้องลูก โอนได้ใช่ไหมครับโอเค อ่ะเต้นอีกรอบนึงไปแล้ว สามร้อยแปดสิบแปดบาทโอเคไปกินเคยเป็นเส้น
ไม่รู้
กินอันไหนนะจิ้มก่อน อัน มะนาวแต่ว่าเอาเป็นตัวผีเสื้อไหนมาดูสิแชม
เพราะอยากได้สาวสีชมพู
พามาดู ไหนพามาดู ได้ตัวไหนลูก ได้ตัวไหน ตัวนี้โอเคไปดูไปทำอะไรต่อ
กิน
หืม
ไปกิน
กินไอติมเสร็จแล้วไปไหนต่อ
ดูปะคะ
ดูปลาคาร์ฟแล้วกลับบ้าน โอเคชนหมัด
กินไปดูไป
กินไปดูไปชนหมัด ชนหมัดกันสิไปแล้วปิดแล้วไปเต้นด้วย ไปเต้นไป เต้นไป ดูเขามองเต็มเลย <laughs> เขามอง เขามองเจ้าเต็มเลย